นี่ดูเหมียว ดูเหมียวมันเอาตีนหรือเอามือ เอามือชี้ตัวเลขดิ จับขาซ้ายต่างหากเลย <laughs> ดูตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เบิ่ง มันเฮ็ด <laughs> มันเฮ็ดหยังเนี่ย หึ เหมียว ใบ้หวยแล้วลูก เหมียวเอ้ย อยู่ที่วัดบูรพารามครับ เบิ่ง เบิ่งติ มันชี้ขา เอาขาชี้ขึ้น อยู่ปุกป้ายทะเบียน ทำอะไรลูก เอาเหมียว เหมียวมานี่แล้ว มา เมื่อกี้ชี้บอกอะลูก มานี่ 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 เหมียววัด เดี๋ยวตีสนิทกัน มานี่ลูก มา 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 เหมียว เหมียว โอ้ย โอ้ย เมื่อกี้ให้หวยแล้วลูก นะ เมื่อกี้ใบ้หวยใช่ไหม เออ ไหน ไหนตัวไหน ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ตัวเมื่อกี้ใช่ไหม หืม ใช่ไหม ตัวเมื่อกี้ไหม เออ เออ <laughs> อันนี้เนี่ย เยอะ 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 เอาเยอะ เยอะ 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 ฮะ ไว้ ใบ้ สงสัยจะให้หวย นี่แหละ 4396 เด้อ 4396 บ่แน่เด้อ บ่แน่เด้อ <laughs> นี่เขาเอาตีนชี้ เอามือชี้ก็บ่ฮู้ละเมื่อกี้เนาะ อ่ะ ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ อ่ะ โอเคครับ ไป เดี๋ยวเดินทางแล้ว ไปเหมียว ไอ้เหมียว อะไรนะครับ 4396 ทะเบียนรถบ่แน่เด้อ อ่ะ ลองๆ มันก็ได้ครับเด้อพี่น้อง ว่าสิมาบ่ เออ เพราะว่าไอ้เหมียวนี่มันไปไหว้พระพอดี กลับมาก็เห็นแมวเหมียวนี่นอนเอาเท้าชี้ทะเบียนรถ เพื่อเป็นเลขนำโชคเด้อ อ่ะ สวัสดีครับผม ไหนวะ ไหน เลขหยัง
12
ฮะ
12 หรือ 72
ไหน ไม่ไปอีก เฮ้ย จะไปแล้ว มาเฝ้าทำไมลูก เออ <laughs> แม่ไปเข้าห้องน้ำมา นึกว่าจะไป ไม่ไปฮะ เอ๊ะ เป็นไงลูก ไหนบอกหวยสิ มานี่ มานี่เร็ว บอกหวยก่อนจะไปแล้วนี่ ป้ายทะเบียนเนาะ โอเคไหม โอเคไหม หืม โอเคใช่ไหม เออ เออ โอเคเนาะ มาละ เดี๋ยวหันดากใส่ ไหน ไปละ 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 บ๊ายบาย